อันนี้ก็แมนตู้ลากตู้ลากไฟบกเขาแต่ว่าเบิ่งหน้ากากมาแล้วหนังสือเขาเขียนลงปีนเขาใส้ลงปีนบวแมนมาเขียนลงปีนอ่านว่าจังไหนคอยกบฏจักอันนี้แมนเสียบปักเสียบแต่ว่าดอก led มันโหงอยู่ ทั้งสีแดงสีเขียวก็สิเปิดสวิกเปิดเปิดสวิกละแผงด้านเทิงไฟบหุงไฟบหุงเลยแบบเป็นคือจังววาไฟบกเข่า เห็นบา่าด้านข้างมีไฟเข่าอยู่แต่ว่าจอบวงกะสีหันน่าดองมาแต่ว่าเห็ดมือเดียวมันก็ย,ยากเน่กะสิกแก้เบ่งมามันเป็นอย่าง อันนี้มันน็อตที่ว่าใส้จับคานลากลากสุกไปสุกมาเขาก็เลยเอื้อนมาตุลากแม่ใคยกาแก้กมายับห้อยแต่ว่าวงจรแผ่นมันก็เป็นแผ่นดัดแลปลงละเบ่งแล้วบบเมนแผ่นมากับมันกนะนนระสิมาวัดไฟเบองเลย ไปมาเลี่ยงประมาณจักหโวนเส้ยนนี้แหละวัดเบิงมามันได้จักโวนก็ได้อยู่สองวนถอนมาเบิงมาวัดเบิงทางนอก,อนนอกถ้ามันได้ห้าวนก็แปลว่าวแพงบอดที่ว่าเป็นแพงบูทูธ m p 3 p ละ พอยังได้สองวนคคอเก่าพอลืมสังเกตลืมสังเกตว่าบูเห็นมิเตอร์ตอนนี้เห็นมิเตอร์แล้ววัดเบิงได้สองวนที่ว่าไฟมาบูพอมันบูพอ ที่จะเลี้ยงวงจรแผ่นบุทูดเอ็มีสามได้ไดก็จะต้องไปมัางเบึงก็จะหันนอดสองนอตน,นี้ออกมาก็จะเห็นแผงมัน ตอนนี้ก็หันนอดสองนอดนั้นออกมาเนียบร้อยแล้วก็ปีนแผ่นขึ้นมาเบ่งน้ำใส่น้ำใส่ไฟ5าวนว่ามันมาแต่ใส่ก็นำมามันเข่าแผ่นบนนี้ก็นำ้ายไปมันก็จะพ่อไอซีเลกเกเรต นำลายแบบพอไอซีลิกเลตตัวนี้น่าจะเป็นลิกเกลต์ฮาวนวันนี้ก็อเซม,ม่าวัดไฟเบิ่งว่ามีไฟมาเลี้ยงไอซีลิกเกลตบ่ถ้ามีไฟมาเลี้ยงไอซีลิกเกลตก็แต่ว่าไฟบลออกฮาวนก็แปลว่าไอซีลิกเกลตเพละนำเบิง จุดนี้จุดไฟหาวนบม่มีจุดนี้กับบมีไฟบอน,นี้กับบมีบอน,นี้กับบมีก็น,น้ำย้อนขึ้นไปน้ำย้อนขึ้นไปหาสวิกบอน,นี้แม่สวิกมีไฟ แล้วก็ข้ามสวิเกมาบบมีไฟแสดงว่าสวิเกเพวัดอีเทื่อใหม่บมีไฟข้ามไมลอิลีสวิเกเพยอ,อิลี อันนี้มันเส้นสวิคสวิคปิดเปิดก่อซีีนมาให้ท่านผู้ชมเบ่งแต่ว่าสายมันกระสั่นพันกันมายูมายะสายนี้แหละแล้วก็ข้ามาวันนี้ ก็จะได้หาสเวียกหม่มาใส่ใเพิ่นแล้วค่อยกะใส่สวียกหม่ไปทำห้อยอันที่ถืออยู่มือนี่มันอันเก่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ใส่ไปแล้ววันนี้สิมาบัดไปเบื้องใหม่ บัดไปว่ามันข้ามสวิบมาแล้วหรือยังอันนี้แมนสวิบแล้วก็ข้ามมาไปข้ามมาแล้วได้สิบหกโวลต์โวลต์นี้ป็นเรกกรเลดเก้าโวลต์เรเกกรเลดไฟไ,ไปเก้าโวลต์ไปเลี้ยงไอซีออฟแอมตัวนี้แมนไอซีเรกกรเลดห้าโวลต์ข้ามมาออกก็ได้ห้าโวลต์ ถือว่าไฟหาวนมีแล้ววันนี้มาวัดเบิงบนบนจำที่ว่าเสียบขอบอดเอ็มพีสามบุธว่าได้หาวนแล้วหรือยังก็ได้หาวนแล้ว ก็เสียบสายเข้าไปเลยเสียบปุ๊บก็หงทันทีเพราะว่าไฟไฟมันพอละแผงบอดรุ่นนี้มันจะกินไฟอยู่ประมาณหาโวนต์หาสิบสองโวล์ก็กดสร้างงานได้ แต่ว่ามันบบมีเสียงดังย้อนว่าสายลําโพงคอยถอดไว้อยู่ตอนนี้คันบบทอดสายลําโพงมันจะมันจะวางออกมาห่างบัไดเพราะว่าสายมันตึงแล้วก็ประกอบเฮมห้อย,อยวันนี้เปิดลองกดเบ่ป ก็มีเสียงดังมาแล้วเสียงวิทยุพูทฮุดกาใเสีได้เสียงวิทยุ